สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nittaya kongjood รหัส 571291321196 อยู่กลุ่ม G6 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาบอกเล่าเรื่องผักและผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะสำหรับคุณผู้หญิงเพื่อให้คุณมีทั้งความสวย ความงามและสุขภาพที่จิตที่ดี ประโยชน์ของผักและผลไม้เพื่อสุขภาพ และการบำรุงผิวพรรณ สมุนไพรไทยเพื่อการรักษาโรค สรรพคุณสมุนไพรไทย และพืชผักผลไม้เพื่อสุขภาพนานาชนิด ผักและผลไม้เป็นอีกหนึ่งใยอาหารสำคัญที่จะช่วยให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีและแข็งแรง แต่แน่นอนว่าเมื่อทุกอย่างมันมีดีแล้ว ก็ย่อมจะมีดีที่สุดเหมือนกัน ผักและผลไม้ก็อยู่ในหมวดนั้นกันค่ะ เพราะว่าผักและผลไม้บางชนิด นั้นก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพได้อย่างมากมายดูกันค่ะ